ครับ ก็สวัสดีพี่น้องผมนะครับ มื้อนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสวรรค์กรงสวยนะครับ ช่องนี้มีแต่กรงสวยๆ งามๆ แล้วก็มีแต่ความจริงใจสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามติดต่อมานะครับ มาเริ่มจากงานตรงนี้เลยนะครับ เป็นงานผ้านะครับ งานผ้านะครับ เป็นชุดผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมกับถาดนะครับ ชุดละ 180 บาทนะครับ เฮาบ่ทันได้ขึ้นราคานะครับ อันนี้เพิ่นสิใส่สายนะครับ เป็นลายผ้า เนื้อผ้านะครับ เนื้อหนาอย่างดีนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ไปพร้อมถาดแบบนี้นะครับ 180 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมานะครับ ผ้าชุดนี้จะไปพร้อมกรงมงคลนะครับ ใบนี้เป็นของพี่ถนอมนะครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ กับงานกรงนะครับ ของพี่ถนอมนะครับ ลาวบ่เอาปองหลายนะครับ ออกข้างบ่หลายนะครับ เอาตรงๆ ขึ้นมาแล้วก็โค้งให้ผมแน่ ลาวว่าซั่น จัดให้เลยครับ แบบนี้นะครับ ตะขอกรงก็เป็นตะขอพิเศษนะครับ รุ่นทนพิเศษนะครับ ให้เพิ่นนะครับ ตะขอเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ยมหอมนะครับ ตรงนี้ยังเป็นยมหอมให้นะครับ รวมไม้มงคลนะครับ ยมหอมนะครับ นี่นะครับ อันนี้รากนะครับ รากพยุงนะครับ ด้านล่างนี่ก็รากพยุงนะครับ ครอบด้วยไม้ยมหอมนะครับ แกะสลักด้วยตรงนี้ ค้อนนี่เป็นค้อนคูณนะครับผม ค้อนคูณจะติดเหลืองนะครับ จะติดเหลืองบ่แดงนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างมียมหอม คูณ พยุง แล้วก็มียมหอมข้างบนอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ประดู่นะครับ นี่นะครับ ขาไข่กันไปนะครับ ถ้าเป็นกรงเปล่าๆ 1,550 บาทนะครับ เฮาสิใส่ถ้วยข้าวถ้วยน้ำให้สี่ใบนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ประกอบเป็นตะขอเป็นห่วงนะครับ อันนี้ผมบ่ทันได้ประกอบให้ลาวนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะบ่ทันนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้นะครับ ของเราหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ 1,750 บาทนะครับ เดี๋ยวผมสิมีสปริงให้ลาวพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นงานต่อไปนะครับ อันนี้งานจะไปมื้อนี้ทั้งเบิดนะครับ เหลือตัวนี้บ่ทันไปนะครับ เพราะว่าลาวสิให้ผู้ส่งพร้อมชานนะครับ ของพี่สมพงษ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสั่งมาโดนนะครับ เสร็จแล้วล่ะ เสร็จแต่รอบที่แล้วแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมก็รอลาวนะครับ รอลาวอยู่ นี่ลาวโอนมาแล้ว ลาวบอกว่าไปพร้อมชานนะครับ ชานก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ จะได้เดินทางให้ลาวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจัดให้แล้วขนาดก้นกรง12 นิ้วนะครับความสูงอยู่ที่ตัวนี้9 นิ้วนะครับ ตัวนี้9 นิ้วถักธงชาติไทยนะครับสวยงามเลยทีเดียว520 บาทนะครับเขาขอ520 บาทนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เพื่อนให้ส่ง EMS ไปให้นะครับเพื่อนกระบวกมาแล้วนะครับค่าส่ง EMS 80 บาทนะครับ ต่อใบต่อรายการนะครับถ้าเป็นตัวน้อยตัวใหญ่100นะครับ ค่าส่ง EMS นะครับ100 บาทนะครับ เก็บไปทั้ง130 บาทนะครับเพิ่มเติมนะครับท่านต้องเพิ่มเติมมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ งานต่อไปก็ต้อง นี่เลยนะครับ สวยๆงามๆก็ต้องใบนี้ของพี่ชินกรนะครับ พี่ชินกรนะครับเป็นเท้าช้างพาต่อนะครับ สร้างปุ๊บโอนเงินปั๊บนะครับท่านนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเพื่อ ให้เป็นกำลังใจในพวกสร้างนะครับ ลูกค้าโอนเงินมาเพิ่นก็ดีใจนะครับดีใจเป็นอย่างคักเลยแหละครับเฮ็ดให้เต็มที่นะครับเต็มที่ทุกใบอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ค้อนประตูไม้ยมหอมเพิ่งเบิดเลยนะครับตัวนี้งานไม้ยมหอมใหม่เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆแต่ว่าจะสดๆเนี่ยจังน้อยจะเลยติดเหลืองหลายนะครับแต่ว่าลวดลายลายใหม่ลายอย่างนี้สวยแน่นอนครับยมหอม นี่ครับพี่ชินกรจะไปพร้อมกระด้งหนึ่งใบนะครับ กระด้งนะครับเดี๋ยวผมจะเอากระด้งให้เบิ่งท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับพอดีมันอยู่ในแพ็คบ่ได้แกะนะครับ พี่ชินกรนะครับขอบคุณหลายๆนะครับตรงนี้600 บาทนะครับ600 บาทเราฟรีส่งให้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ห่วงให้เพื่อนน้ำนะครับใส่ห่วงครับ คนละฟังนะครับเป็นผ้าตอนะครับ แถมนะครับแถมให้เพื่อนนะครับนี่นะครับ สำหรับของผมนี่แถมมีแจกมีแถมตลอดนะครับ <laughs> แล้วก็ใบต่อไปนะครับ พี่พิเศษนะครับพี่พิเศษนะครับพี่ก็ได้โอนมาเดียวกับขอบคุณหลายๆนะครับได้คุยกันเมื่อคืนก็รู้สึกว่าเพิ่นเป็น คนหนึ่งที่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ คำบอกเราก็ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับนี่ครับ เปิดง่ายๆลื่นๆนะครับพี่พิเศษสั่งมา2ใบนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ตัวนี้ ขนาดกลม15 นิ้วความสูงอยู่ที่16 นิ้วนะครับ520 บาทนะครับนี่นะครับขอพี่ขอน้องนะครับเขาฟรีส่งให้คือเก่านะครับขอพี่ขอน้อง30 บาทค่าส่งนะครับ นอกนั้นเขาออกเองนะครับ นี่นะครับ ยังคงมีงานว่างนะครับ งานว่างอยู่ประมาณ 4-5 ใบนะครับตอนนี้ก็ พยายาม เฮ็ดสต็อกไว้นะครับเพราะว่างานตัวนี้เฮาสิ บ่ได้เน้นหลายนะครับ นี่นะครับก็พยายามเน้นเฮ็ดสต็อกไว้นะครับ นี่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมานะครับ520 บาทราคาเดียวนะครับเราฟรีส่งให้นะครับ นี่นะครับแข็งๆทนๆไปเลยนะครับว่างอยู่ประมาณ5ใบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณไปท่านนี้นะครับ ซุ้มดอนยางนะครับ ซุ้มดอนยาง นี่นะครับ จัดให้แล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไม้ยมหอมทั้งเบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ จัดให้ช่วงนี้ไม้ยมหอมจะเข้านะครับ นี่นะครับ ใบนี้ก็ว่างคือกันนะครับ หลายท่านว่าให้ไปแบบใด ผมให้ไปแบบนี้นะครับ ท่านประกอบมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าตอนผมแพ็คผมจะเอาหัวไปข้างในนะครับ ด้านในนะครับ นี่นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ท่านเอาไปแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ จะอยู่แบบนี้ เอาไปแขวนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ 520 บาทนะครับ ไปแขวนได้เลยนะครับ ไขควงแขกตัวเดียวนะครับ สกรูเกลียวเขาให้ไปนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นงานกรงมงคลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้มีราคาให้พิเศษนะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ เนื่องจากหลุดจองนะครับ ลูกค้าสั่งมาแล้ว เพิ่นบ่เอานะครับ นี่แหละครับ การเฮ็ดงานนะครับ นี่นะครับ สวยๆ นะครับ ไม้ยมหอมตรงนี้นะครับ จัดให้สวยๆ นะครับ ผู้ใดบ่เอาก็บ้าแล้วครับ แบบนี้ครับ เฮ็ดให้งามๆ แบบนี้นะครับ เพิ่นบ่เอานะครับ เพิ่นเทผมนะครับ <laughs> ก็สิว่าจั่งใดนะครับ นี่แหละครับ การสั่งงานมาแล้ว ผมบ่ได้เอามัดจำนำ มันจะเป็นจั่งซี้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ หรือโตนผมแน่นะครับ หรือโตนผู้เฮ็ดแน่นะครับ ผู้เฮ็ดก็ โอ้ย สามมื้อนะครับ กว่าสิแล้วนะครับ ใบเดียวเสียเวลาไปหลายนะครับ เฮ็ดแล้วว่าบ่เอาซ้ำนะครับ สีนั่นสีนี่นะครับ ท่านอย่าหาเฮ็ดนะครับ <laughs> แบบนี้นะครับ เสียเวลานะครับ เสียเวลาผม ผมบ่ว่านะครับ เสียเวลาลูกค้าท่านอื่นนะครับ ผมต้องเฮ็ดให้เสียเวลากับใบนี้ แล้วก็ลูกค้าท่านอื่นเพิ่นก็ต้องรอคิวไปอีกนะครับ นี่นะครับ การมันบ่ได้ว่าเสียเวลาเสียความรู้สึกนำนะครับ นี่นะครับ เฮ็ดแล้วบ่เอานะครับ เฮ็ดให้แล้วบ่เอาแล้วแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะครับ ใบนี้ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ถือว่าหลิโตนผมนะครับ หลิโตนผู้เฮ็ดนะครับ หลิโตนช่างเพิ่นนะครับ นี่นะครับ เป็นงานตัวขายยากนำนะครับ นี่นะครับ งานหลุดจองนะครับ <laughs> บ่มีแนวเว้านะครับเนาะ จักสิว่าจั่งใด เขาให้ไปตะขอกรงแบบนี้นะครับ ตะขอกรงแบบนี้เลยนะครับ เขาให้ไปนะครับ ตะขอไม้คิงชันนะครับผม <laughs> นี่เป็นไม้คิงชันนะครับ ยมหอมข้างบนนี่นะครับ พยุง ด้านล่างเป็นพยุง แล้วก็มีคอนคูนนะครับ แล้วก็ครอบด้วยยมหอมอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะครับ โทรมาเลยนะครับ ส่งได้เลยครับ มื้อนี้ครับ เป็นราคาพิเศษนะครับ เขาให้เป็นราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็มีของแถมไปให้ครบครันนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาเลยนะครับ ถือว่ารู้โตนนะครับ ถือว่ารู้โตนพ่อค้านะครับ รู้โตนคนเฮ็ดนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่การรับชมนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยนะครับ พี่ใหญ่ใจดีนะครับ พี่ทองนะครับ พี่ทองก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ รอบนี้แล้วก็สั่งมาอีกหนึ่งใบนะครับ ก็รอบที่แล้วก็จัดให้เรานะครับ รอบนี้ก็จัดไปอีกนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับอ้ายครับ นี่ครับ นี่ครับ ผู้ฮักเฮาก็มี ผู้ซังเฮาก็มี คือว่านะเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เร็วได้เร็วช้าอย่าว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ของเฮาที่จัดส่งบ่หลายครับ มื้อนี้แล้วก็มื้อต่อไปก็ยังเหลือคงค้างที่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันแล้ว งานแปลกๆ นะครับ เป็นงานตัวแปลกๆ งานผ้าต่องานหยังเฮาเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นไปพร้อมชานนะครับ ไปพร้อมชาน เดี๋ยวผมให้พี่ให้น้องเบิ่งชานนะครับเนาะ ครับ ก็เป็นงานต่อไปนะครับ บ่ทันแล้ว แต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เป็นหวายนะครับ หวายกิ่ง นี่นะครับ หวายกิ่ง สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เฮาเฮ็ดเป็นโตมันนะครับ เป็นบอดี้นะครับ ส่วนค้อนส่วนสายเฮาจะมาประกอบทีหลังนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจงานชานก็สอบถามมาได้นะครับ เฮามีสามรุ่นเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 นิ้วนะครับ รุ่นเล็กนะครับ จะอยู่ที่ 850 บาท รวมอุปกรณ์ให้ครบเซตนะครับ 850 บาท รวมอุปกรณ์ให้ครบเซต และก็ส่งฟรีด้วยนะครับ แล้วก็เซตต่อไป เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 23 นิ้วนะครับ 1,100 บาท เราฟรีส่งให้อุปกรณ์ครบเซตนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เซตต่อไปนะครับ เป็น 25 นิ้วจัมโบ้นะครับ สำหรับสายวิ่งโดยตรงนะครับ สายวิ่งสายโผนนะครับ นกท่านต้องมีรุ่นใหญ่นะครับ อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ เราฟรีส่งให้ อุปกรณ์ให้ครบเซตนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันบ่แล้วนะครับ ผมเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เนื่องจากขรุขระหลายๆ แนวนะครับ หวายกะบ่เข้านะครับ อันนี้เป็นหวายจริง 100% นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ คัดสวยงามทุกใบอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ผู้ใดใช้ไปแล้วก็เว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังนะครับ รีวิวให้ผมแน่นะครับ ผู้ใดรีวิวผมหรือว่านั่นผมนี่ก็เครดิตให้ เดี๋ยวนี้ผมฟรีกรงหนึ่งใบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้ใดเฮ็ดก็ทักมาหาผมเลยนะครับ แค่กดไลค์ให้ผมนำนะครับ นี่นะครับ เฮ็ดให้ เมื่อวานเพิ่นเฮ็ดได้สามชุดนะครับ เพิ่นยิงได้สามชุดนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิไล่ยิงทั้งเบิด ทั้งเบิดลูกค้าสั่งมา 30 ชุดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เฮากะเฮ็ดให้เรื่อยๆ นะครับ สู่พี่สู่น้องเรื่อยๆ นะครับ ตามคิวนะครับ ตามคิวนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นงานถาดกระด้งนะครับผม ถาดกระด้งนะครับ 13 นิ้ว 15 นิ้ว 12 นิ้ว ตามสั่งเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามา 120 บาทนะครับ ต่อหนึ่งใบนะครับ ที่นะครับ ที่บ่ต้องห่วงนะครับ สวยงามนะครับ เราลงแหลกให้พร้อมนะครับ เราลงแหลกให้พร้อม ท่านเอาไปแบบนี้นะครับ มันจะเข้ากันนะครับ นี่นะครับสำหรับ ขอโทษขออภัยครับ นี่นะครับ ท่านเอาไปปิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าท่านต้องเอา12นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นชานเอา12นะครับ หรือ13ก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ ก็จะอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นงานกรงนะครับ 15 นิ้วนะครับ พอดีนะครับ มันก็จะใส่พอดีนะครับ พอดีแบบนี้นะครับ นี่ครับ กรงเขาก็จะดูสวยขึ้นนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์แต่งนะครับ มีครบนะครับ <laughs> ท่านใดสนใจก็สอบถามมานะครับ นี่ครับ จัดชุดแบบนี้ผมก็จัดมีโปรลดให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ทั้งลดทั้งแจกนะครับ หลายๆนะครับ ว่าไม่ขายบ่ได้นะครับ ขายได้อยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องได้ใช้นะครับ ก็งานมื้อนี้มีแค่นี้ครับ ที่สิส่งนะครับ นี่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องดูแลสุขภาพนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ มีความสุขตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ